ตกเหรอ ฝนตกเปล่าพี่ตอนนั้น คงไม่ตกหรอกมั้งตอนนี้เออหรือว่ายังไง หรือว่าติดธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ คือเรียกอ่า คือเรียกเรียกร้องแบบนี้มาตลอดค่ะอืมน้องวันนั้นอ๋อเคยเรียกเคยเรียกนะ ธรรมชาตินะนะฮะดูยังไงก็สวยงามดูยังไงก็ธรรมชาตินะ รถรถอ๋อรถมารับนักเรียนใช่ปะอ๋อจ้ะ อุ้ยปลาเขาก็มาพุดพุดพุดอยู่ในเนี่ยอยู่ใกล้ๆอยู่เรานี่แหละอืมจริงๆเลยเชียว ดูสิ อืมดูเข้ามาเป็นสายเขายังมาเขายังมาไม่หมดนั่นแหละนะครับเหมือนน้องโตเกียวค่ะอืมนะครับ โอ้โหเมื่อกี้พุดพุดตัวใหญ่มากเลยนะฮะน่าจะเป็นปลาช่อนนะต้องตีน้ำแบบนี้นะนะครับ กลางคืนก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงเปิดสายอืม เปิดสายตลอด พี่เขาโหดค่ะพี่จรัญอ้าวโหดเหรอ โหดก็อืมบังเลยบังบัง <laughs> บังเลยน้องบังเลยบังเลยบังเลยเออบังเลย <laughs> บังเลยบังเลยนะบังเลยนะ เอ๊ะทำไมต้องทำไมต้องใช้งานหนักแบบนี้ฮะพี่ ใช้งานน้องขนาดขนาดนั้นเหรอหนักทุกสิ่งทุกอย่างยังไม่พออีกเหรอพี่เนี่ยเออต้องให้น้องว่าพี่อยู่เรื่อยเลยเชียว <laughs> เออระวังจะเก้เด้อค่ายวะนะ <laughs> นะระวังจะเก้เด้ออ้ายวะนะ <laughs> เออใช้งานหนักไม่พอนะหนักทุกสิ่งทุกอย่างเลย <laughs> ถามเขาค่ะอุ้ย <laughs> เออจริงๆเลยพี่อืมพี่ชาละวัน ทำไมเป็นคนอย่างนี้อะฮะ อืม เออใช้งานหนักทุกสิ่งทุกอย่างเลย <laughs> เออ <coughs> บ่อน้ำลึกไหมลึกครับลึกลึก ลึกครับนะเพราะว่ามันเป็นสายแม่น้ำหลักเนาะนะฮะหลักสายแม่น้ำหลัก แต่สะออนปลาเนี่ยนะนะฮะสะออนปลาเนี่ยนะเขามาเป็นทิวของเขาเนี่ย เขามาเป็นสายของเขาเงี้ยนะครับยาวยืดเดี๋ยวตอนนี้ยังไม่สุดเลยนะฮะ นะก็ปล่อยน้ำมานะครับ ก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะ <laughs> อยู่ไกลกัน <laughs> เนาะอาย <laughs> ก็เกิน หนักเกินเลย <laughs> หนักเกินหรือเปล่า <laughs> เออใช้หนักเกินเปล่า <laughs> เออหาว่าทรมานกันอีกเนาะอืมกลางวัน <laughs> อะไรกลางวันต้องเปิดกล้องเฝ้าหน้าร้านอ๋ออีกอ๋อ <laughs> ขยันขยันไว้น้องขยันขยันไว้น้อง ขยันขยันไว้นะครับ ไม่มีความจนในหมู่ของคนขยันนะจ๊ะนะ สู้สู้สู้ๆจ้ะ หนักเอาเบาสู้นะฮะหนักเอาเบาสู้นะฮะเพื่อชีวิตและก็อนาคตของเราในภายภาคหน้านะจ๊ะ นะครับสู้สู้สู้ๆนะครับ ไม่มีความจนในหมู่ของคนขยันนะจ๊ะนะขยันเพื่ออนาคตของเรานั่นแหละนะครับผมเนาะ เหนื่อยก็พักนะครับ มีแรงก็ทำต่อนะครับผมเนาะชีวิตของคนเรานะครับ ยังไงก็ ยังไงก็อย่าให้เกินยังไงก็อย่าหักโหมเกินกำลังเราแต่เกินกำลังเราเมื่อไหร่เราก็คนเรามนุษย์เราก็ล้มป่วยมานั้นแหละนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเกินกำลังนะเกินกำลังเรานะครับ ไม่ว่าใครหรอกนะที่ว่าทำอะไรเกินกำลังเราอะนะฮะมันมีผลก็มีผลกระทบหรือว่า มีผลในทางที่ว่าไม่ดีหมดแหละนะครับไม่ว่าใครหรอกนะ พี่สะอะไรพี่สาวหนูก็อยู่เนเธอร์แลนด์ค่ะทำงาน อืมสองที่อ๋อ ก่อยบ่ได้ทรมานน้องเด้อวันนั้น <laughs> เออ แต่อยากให้น้องเขาอ๋อ ได้มีส่วนร่วมด้วยดีแล้วดีแล้วดีแล้วนะครับผมเนาะ น้องก็คิดมากปะเนี่ยเออ <chuckles> อยากไปแลดบ้างเลยโอ้ย <laughs> โอ้ยพูดซะแหม <laughs> กลับไทยปีละครั้งค่ะอืมปกอ๋อกลับไทยปีละครั้งใช่ปะดีแล้วดีแล้ว นะครับ